สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์รอบ แปด คน และรอบรองชนะเลิศ รายการ World Grand Prix สองพันยี่สิบสาม เริ่มแข่ง สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เดอะเซนทัวร์ เมืองเซนทรัลแฮม ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง ลอนนี่ โอซูลิแวน เอาชนะนิวโรเบอร์สัน สิบต่อแปด เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด สตีเฟน แม็กควาย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่น ปอนด์ รายการ World Grand Prix สองพันยี่สิบสาม เป็นการเชิญนักสนุกเกอร์ อันดับ หนึ่งถึงสามสิบสอง จากตารางคะแนน One Year Ranking สองพันยี่สิบสอง มาทำการแข่งขัน โดยมีนักสนุกเกอร์ชาวไทย ร่วมแข่งขัน สอง คนคือ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh อันดับที่ ยี่สิบสี่ และหมูปากน้ำ นพพล แสงคำ อันดับที่ ยี่สิบแปด ผลการแข่งขันมีดังนี้ รอบ สามสิบสอง คน โจอยู่หลงเอาชนะ เอฟ วัน สี่ต่อสาม เฟรม หมูปากน้ำ นพพล แสงคำ เอาชนะมาร์คเซลบี้ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม รอบ สิบหก คน หมูปากน้ำ เอาชนะรอนนี่โอซูลิแวน สี่ต่อสอง เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ หมูปากน้ำ เอาชนะมาร์คเจวิลเลียม ห้าต่อสาม เฟรม วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบรองชนะเลิศ คู่ที่หนึ่ง มาร์คอเลน พบหมูปากน้ำ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สี่ ครั้ง มาร์คอเลนชนะ สาม ครั้ง หมูปากน้ำชนะ หนึ่ง ครั้ง เจอกันล่าสุดในรายการ British Open สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศ อเลน เอาชนะ หกต่อหนึ่ง เฟรม สถิติการเจอกันถือว่าอ้วนปืนสั้นเป็นต่อช่วงตัว แต่มาเจอตอนนี้หมูปากน้ำกำลังท็อปฟอร์ม ความสนุกตื่นตาในการชมแต่มีขึ้นทุกขณะ ผลปรากฏว่าช่วงแรกการออกคิวของหมูปากน้ำยังดูแข็งแข็งฝืนๆไม่เนียนตา ส่วนมาร์คอเลนเหมือนทำการบ้านมาดี แทงเก็บแต้มขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม เกม สาม หมูปากน้ำได้จังหวะเข้าเบรก ห้าสิบแปด แต้ม ดักเก็บแต้มไล่เกมตามมา หนึ่งต่อสอง เฟรม เกม สี่ อเลนยังคุมเกมได้ดี เข้าเบรกยาว เจ็ดสิบแปด แต้ม ขึ้นนำ สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที เกม ห้า ลูกเกมยังเป็นของมาร์คอเลน เข้าเบรก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นนำ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เกม หก หมูเข้าเบรก สี่สิบเก้า แต้ม พลาดชมพูหลุมกลาง ทำให้มาร์คเข้าเบรกเก็บตก เก็บเกม ขึ้นแท่นก่อน ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เกม เจ็ด มาร์คอเลนยังคงเก็บแต้มอย่างมั่นคง เอาชนะไป หกต่อหนึ่ง เฟรม ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างจัดทรัมป์กับชอนเมอร์ฟี่ ส่วนหมูปากน้ำตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สองหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ แปดแสนสี่หมื่น บาท พร้อมกับรับคะแนน สองหมื่น คะแนน อันดับอย่างไม่เป็นทางการอยู่ที่ สามสิบสอง โปรแกรมคู่อื่นที่น่าสนใจ จัดทรัมป์เอาชนะเซียวโกตง ห้าต่อสาม เฟรม จัดทรัมป์จะเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับชอนเมอร์ฟี่กับแอนโทนีแม็กกิลวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสอง ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะแอนโทนีแม็กกิล ห้าต่อสี่ เฟรม ชอนเมอร์ฟี่เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับจัดทรัมป์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสอง ส่วนผู้ที่ตกรอบ แปด คน รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุดคือจัดทรัมป์แทงไว้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แต้ม ในนัดที่เอาชนะฮอสเซนวาฟาอี สี่ต่อสอง เฟรม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแข่งคู่เดียว รอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง เวลาตีสอง จัดทรัมป์พบชอนเมอร์ฟี่ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สามสิบหก ครั้ง จัดเอาชนะ ยี่สิบสาม ครั้ง ชอนเอาชนะ สิบสาม ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ ยู เค Championship สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก คน ชอนเอาชนะ หกต่อห้า เฟรม สถิติที่เจอกันจัดเป็นต่อค่อนข้างเยอะ แต่คงจะประมาทชอนเมอร์ฟี่ไม่ได้ ใครชนะคู่นี้จะเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับมาร์คอเลน วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มและตีสอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ